ทำอย่างไรนะครับเราจะมีความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถที่จะพิชิตการเงินได้ นั่นก็คือคุณจะต้องมีพลังงานสูงก่อนครับหลายคนพยายามที่จะ inbox มาว่าเฮ้ยฉันอยากมีเงินเร็วๆทำยังไงดีมีตัวไหนไหมมีอะไรที่ทำให้ฉันแบบมั่งคั่งแบบรวดเร็วคำว่ารวดเร็วนะครับเกิดจากการที่คุณเนี่ยเตรียมพร้อมบางอย่างก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการสร้างความสำเร็จจงเตรียมพร้อมตัวเองให้ก่อนที่โอกาสจะมาถึงซะด้วยซ้ำหลายคนเนี่ยพอมีโอกาสก็ไม่สามารถที่จะ say yes และตบปากรับคำกับมันได้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะมีโอกาสดีๆการเป็นวิทยากรการไปขายออนไลน์การไปสัมมนาต่างๆเราไม่สามารถตบปากรับคำได้ใช่ไหมครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมครับนั่นก็คือการเตรียมความรู้ของเราและแน่นอนครับเรายังปฏิบัติที่สม่ำเสมอครับไม่ว่าคุณจะทำงานบนออฟไลน์หรือออนไลน์คุณยังทำสิ่งนั้นอยู่สม่ำเสมอคุณยังทำสิ่งนั้นโดยมีความคาดหวังและความศรัทธาว่าชีวิตมันจะดีขึ้นชีวิตมันจะไปต่อข้างหน้าได้คุณคิดถึงความเป็นไปได้มากกว่าความล้มเหลวลองถามตัวเองดูสิครับว่าวันหนึ่งคุณคิดถึงคำว่าล้มเหลวฉันทำไม่ได้ฉันมีปัญหาหรือคุณคิดถึงว่าคุณทำได้มันประสบความสำเร็จมันทำได้มากกว่ากันคุณคิดถึงอะไรมากกว่ากันครับในสองเรื่องนี้และแน่นอนครับสิ่งที่คุณคิดจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในโลกความเป็นจริงครับเขาถึงบอกว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันมักจะกลายเป็นความจริงครับนี่มันเป็นเรื่องจริงนะทุกอย่างเกิดขึ้น2ครั้งครับครั้งแรกในหัวของคุณครับครั้งที่2ก็คือสิ่งที่เป็นพฤติกรรมของคุณจิตใต้สำนึกจะให้พฤติกรรมกับคุณเสมอเมื่อคุณคิดโปรแกรมซ้ำๆย้ำๆนะครับใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะยังไงพิมพ์เป็นประโยชน์ให้โอป้าด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ